สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยพบกันคือเก่าตอนแลงๆยังบ่ทันไปทางใดยังบ่ทันกินข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
<laughs> มากินข้าวอีกแล้วพี่น้อง
มื้อนี้มีแต่กินกับกินนะสองทางนะพี่น้องบ่ว่าหยังหลาย
กิน
กินอย่างเดียวโอ้
บ่ได้ไปทางไหนพี่น้องนี่แกงเห็ดปวกพี่น้อง
ไป
จะได้แซ่บแห้งพี่น้องมาเด้อมาเด้
มาพี่น้องว่ายังหลายใหญ่ห่าง
อ โอ้ย
โอ้หลายใหญ่ห่างยังเด้กินแต่กินพี่น้องเอ้ย
กิน ตำแจ่วพี่น้องตำแจ่ว
อยากแล้ว
เดี๋ยวให้กินก่อน
ทำไมก็แล้วก็ไปเวียเฮากับผ้าเอาไหนก็เลย
กินก่อนเนาะ
กินก่อน
ถาเพื่ออะไรเฮิงเติม
ถ่าแต่หึงเลย
มันเด็กแล้วก็ได้ข้าว
เด็กเลยผ้า
เมื่อนี่
เลยพี่น้องแกงเห็ดปวกแซ่บๆนำกันเด้เอ้ย
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ข้าวเหนียวทอดพี่น้อง แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
สวัสดีอีกรอบหนึ่งเพื่อนพี่น้องมาเด้อมาเด้
เด้อพี่น้องเด้อ
อ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ข้าวทอด
กินข้าวแลงนำกันเด้อป้าลุง ข้าวเหนียว
ขาเท่าแม่โดนเลยยังบ่มา ไปเวียกเขาเลย
จำก่อน
กินก่อนพี่น้องเด็กเลย
กินก่อน
ยุ่งกับไรพอยุ่ง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
พอแกงเห็ดคือแซ่บทว่า
แกงเห็ดปวก หย่องเลย <laughs> กินได้อยู่ว่าคือหวานได้อยู่วะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เห็ดปวกนะครับติดระดับหนึ่งเห็ดปวกบานพอดีเป็นกรุ๊ปนะแซ่บแกงนะพี่น้องเอ้ยเสือเฮาบอก
ถ้าเสือคนเอา
แกงใส่ผักกันขะแยงผักอีตู่ปะทะกันไปเลย
เนาะ ผักอีตูแล้วก็ ผักติ้ว มันจะเป็นติ้ว ตับหมู ที่มันเกิดตลาด เมื่อกับปั่นข้าวหายกับเมื่อไป
เมื่อปั้นข่าวแล้วก็ไปแล้ว
พอมันคำเลยเมื่อก่อน เมื่อก็ไม่เช้า ก็แม่ไปส่ง
ซ้อนปั่นละทีเพิ่งวันแรกนี่กำลังสิปั่นเป็น ปั่นไปได้ใกล้เติบแล้ว
เนาะ กำลังเก่งอยู่เด้อ เงินก็เก่ง
ข้าวก็ฮ้อนๆแกงเห็ดก็ฮ้อนๆพี่น้อง ปะทะกัน
แจ่วพี่น้อง แจ่วพริกอันเป็น ตำใส่กระเทียม บีบมะนาวใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ ใส่น้ำปลาจักหน่อยแล้วก็ ใส่ชูรสจักหน่อยแซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ
สไตล์นี่กินกับ พวกปิ้งพวกหยังหั้นเด้
กินปลาเนาะ ปลากับมื้ออื่นต้อง ให้มันเอาไปอัน ลองใส่เบ็ดปลาเบิ่ง มันสิได้บ่
ผมนี่ใส่ได้เพราะว่าทางน้ำมันเขาจะมันอาจจะมีปลาแต่เฮาก็จะมีคือกันหน้าไฮใหญ่เนาะ ข้าวตะไก่นะ
เอาเลย ไปเลย
ที่สว่างวะ
ยังสว่าง วันงามมาแล้ว ปิ้งปลาหมึก <laughs> เบิดนะ แซ่บ
แต่วันนี้กินกับปิ้งปลาหมึก
เนาะ
หวานกับบ่หวานแห้งนะ แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยอาหารสุดยอดบ้านเฮาใส่ผักติ้วอ่อน ไอ้ตู่ก็ใส่เป็นดอกไปเลย
กินสองคนคือเก่า
สองคนคือเก่า สองคนก็แซ่บพี่น้องมีหมูกิน
ผู้เดียวก็ยังกิน
คนเดียวก็ยังแซ่บ
แซ่บอีหลีแกงเห็ดมื้อนี้พี่น้อง สุดยอด
ทางบ้านเจ้าคือหมู่ใหญ่แท้ เก็บเป็นกะต่าเป็นหาบพวกเขาบอก
เนาะ มื้อนี้สิเล่าให้พี่น้องฟัง เมือบ้านใหม่ เห็นเด็กน้อยเนาะ สองคน ขายเห็ดปวกแถวหนทางอะ ตอนแรกว่าเขาถือกะละมังอิหยัง ก็มาขอเขาบ่วะ
เขานั่งกันเนี่ยนะ
แต่เขานั่งขายเห็ดปวก ว่าสิแวะซื้อตอนขากลับ ผัดเขาเจ้าขายเบิดก่อนเนาะ เลยบ่ได้ซื้อซอยเพิ่นซะ
มันออกหลายจังค่ะ
ใส่กะละมังมาขาย เอ้า สั่นบ่ คือบ่กินข้าวนี่
ข้าวก็คือเหนียวไปเรื่อยๆ จ้ำกับข้าวหัวหน้า เหนียวพื้น ข้าวเย็นบ่เนาะ
เหนียว
ข้าวเหนียวของแท้ ข้าวเหนียว
เหนียวติดมือ
ข้าวเหนียวของแท้พี่น้อง
เป็นไม้ติดมือ
บ่แม่นเหนียวเล่นๆ เหนียวอีหลี
เขาเจ้ากินก่อน มันสิกินจักสุกบ่สุก
พอดีมันบ่ขมใช่ไหม ปิ้งใหม่ๆ แล้วมันขม เห็ดปวกบานนี่แซ่บเนาะ
ไม่เคยอยู่จากแสบไปแล้วเนาะ
มันจุ่มแห้ง บ่ทันพ้นดินทำก็เอามา
มันยังอยู่ที่ดินอยู่ พื้นดินอยู่
ยังบ่ทันโควิดอันนั้นซ้ำทันถึงอากาศซ้ำ
ถ้าถืออากาศมันก็จะพื้นขึ้นเนาะ
รู้สึกใหญ่กว่าหันนี่หรอก แต่เขาจะไปกดเอามันอะไรหรอ
คนแบบ จนหมูดุด ถ้าว่าเก็บล้ำบ่ได้เลย เอายังวะฮะ อื่นมาเก็บล้ำได้อยู่ ไปนั่งกินข้าวอยู่ลุ่มเลยบ้าง
ว่า แซ่บอีหลีนะพี่น้อง ซิมดอกมันก็พออีนางตูด
เป็นอะไร แซ่บบ่
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
ดอกมันแข็ง
เขาเอาไปเฮ็ดเม็ดแมงลักของเขา
หืม
ก็บ่แม่นเนาะอีกหน่อยนึง
อันนี้ก็
บัวละพา
อันนี้อีหยังนี่ เขาจะเอิ้นหยังผักอีตูนะ
หืม
ทางไทยก็จะเอิ้นหยังผักอีตู
แมงลัก ใบแมงลัก
สะระแหน่เด้ ผักเสริม
สะระแหน่ สะระแหน่กับสะระแหน่ สะระแหน่เป็นอะไร
ผักเสริมบ้านเฮา บ่
แต่แหละงงนำเจ้าถาม
เหลือแต่แกงเห็ดเด้อมื้อนี้ โอ้โห
เหลือแต่เห็ดเนาะมื้อ ถ้าไปหามื้ออื่นได้ผัดกิน
อยากเลย
มันจะหุงไปเลย
ไปเลยนะพี่น้องเอ้ยอิ่มเลยได้บัด แซ่บสุดยอดอาหารบ้านเฮาแกงเห็ดปวก
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคนที่เข้ามารับชมข้าวกับเหนียวแห้งอะไร
ข่าวติดมือ
ชมว่าข้าวเหนียวพี่น้องโอ้เหนียวคักเหนียวแน่ ขอบคุณขอบคุณเบิดทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ
พบกันใหม่เด้อพี่น้องมื้ออื่น
พบกันใหม่มื้ออื่นเช้าพี่น้องเข้ามาอะไรก็ทักทายคอมเมนต์ในเด้อพี่น้อง ไปแล้ว
กินคำ